ครับ พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีมื้อนี้เอาอีกแล้วคือเก่าลุยคือเก่าพี่น้อง ตัดไม้คือเก่า มื้อนี้แวะมาเห็นงัวงามครับพี่น้องโอ้นะครับแล้วเอาอีกแล้วเอาสีเราอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้เจ้า เดี๋ยวพี่น้องเฮ็ดน้ำอยู่ เจ้า สีดังเลยนะครับเป็นไอดอลเลยด้วยนี่กี่เราเองว่ากิน <laughs> งัวงามขนาดเลย งัวงามพี่น้องงัวงาม บักดำนี่เนี่ยโอ้บักไงเลยพี่น้องเลย ไงครับ หมูใหญ่จะโตเด้พี่น้องหมูใหญ่จะโตเด้ เออ หมูใหญ่จะโตแล้วพี่น้อง <laughs> บักบักดำนี่ขายอะไรนะครับ ผสมพันธุ์อย่างเดียวเล่นมาดิ โอ้ปั่นทำตากเนาะมึงเนาะดำเว้ย เพิ่นอยากเกิดเป็นงัวได้ว่ะเพิ่นว่า <laughs> น้ำเสื้อก็ได้ขายเพิ่นเด้ยมึงบ่เกิดเป็นงัวแล้ว เฮาเกิดเป็นงัวซะแม่นลูกพี่ น้ำเสื้อก็มีคนมาซื้อเว้ย ปั่นทำตากนะลูกพี่เกิดเป็นงัวแล้วเอาปะเพิ่น <laughs> โอ้ธรรมดาเราจะเบิ่ง จะเบิ่งเนี่ยเนี่ยมันธรรมดาวะนี่ นิโกเรียกพี่มาตัวนี้รุ่นนี้ โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นนี่ละไอ้ยบักละหยอกซื้อหยอกซื้อ โอ้ใหญ่ดีเลย ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่ แม่ง คำว่าไปเฮ็ดพ่อพันธุ์สัน ให้มันคนกับนิโก้ไปแล้วรุ่นนี้นะ <laughs> โอ้เอาครับพี่น้อง ขอบคุณครับฝากนะเด้อพี่น้อง